เคยไหมคะ ส่งอีเมลไปหาใครสักคน แต่ไม่แน่ใจว่าเขาเปิดอ่านหรือยัง จะโทรไปหาก็เกรงใจ แต่ปัญหานี้จะหมดไปถ้าเรารู้วิธีการต่อไปนี้ สวัสดีค่ะพบกันใน iT24 ชั่วโมงกับเอิญ Panraphee คุณผู้ชมเคยเป็นแบบนี้ไหมคะ ส่งเมลไปหาลูกค้าหรือว่าส่งเมลไปหาคนสำคัญ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเขาได้รับเมลหรือเปล่า บางคนใช้วิธีโทรไปเช็คดู เขาก็บอกว่าได้รับแล้ว แต่ เอ๊ะ ได้เปิดอ่านจริง ๆ หรือเปล่านะ ซึ่งถ้าเป็นแอปพลิเคชัน Line เนี่ย เราก็จะเห็นข้อความที่ขึ้นใช่ไหมคะว่า read ก็แปลว่าอ่านแล้ว แต่ถ้าเป็น email ล่ะ จะทำยังไง วันนี้เรามีวิธีเช็คว่าคนที่เราส่งเมลไปหา เขาเปิดอ่าน email เราหรือยังมาฝากกันค่ะ วิธีที่ว่านี้ก็คือใช้ Mailtrack Chrome Extension ค่ะ ซึ่งก็คือโปรแกรมที่ไว้คอย track หรือเอิ้นขอเรียกว่าการติ๊กติดตามว่าอีเมลที่เราส่งไปหรือตอบกลับใครไปนั้น อีกฝ่ายเขาได้เปิดอ่านหรือยังนะ เริ่มต้นจากการติดตั้ง Mailtrack Chrome Extension ในเบราว์เซอร์ Chrome ของเรากันก่อนนะคะ โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ mailtrack.io/en บน Google Chrome แล้วก็คลิกที่ Install for free จากนั้นก็คลิกที่ Add to Chrome เพื่อติดตั้งลงบน Chrome นั่นเอง หลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเลือก Sign in ด้วยบัญชี Google ของเราค่ะ แล้วก็คลิกที่ Connect with Google เมื่อเข้าสู่ระบบด้วยบัญชี Google เลยนะคะ จากนั้นคลิกที่อนุญาต เพื่อให้โปรแกรมสามารถเข้าถึงและตรวจสอบจดหมายที่เราส่งไปได้ แล้วก็เลือก Sign up free คือใช้แบบฟรีไม่เสียเงินนะคะ แต่ถ้าเราติดตั้งแบบฟรีแล้วส่งเมลก็จะมี track ให้เราเห็นทั้งเราและผู้รับ ผู้รับก็จะรู้นะคะว่าเราใช้ระบบการ track ในการดูว่าเมื่อไหร่เขาจะเปิดอ่านเมลฉบับนี้ แต่ถ้าคนไหนอยากเก็บเป็นความลับ ไม่อยากให้อีกฝ่ายรู้ว่าเรากำลังติดตามดูความเคลื่อนไหวของเขาอยู่ เราก็จำเป็นจะต้องเสียเงินเพิ่มเดือนละ 2 ดอลลาร์หรือว่าราวๆ 60 กว่าบาทค่ะ เอาล่ะ แค่นี้เราก็สามารถไปที่ Gmail ของเราได้เลย เมื่อเข้า Gmail แล้วลองคลิกที่ปุ่มส่งแล้วหรือว่า Send to คราวนี้ล่ะค่ะ ถ้าเราเห็นเครื่องหมายถูก 1 ถูก แปลว่ายังไม่ได้เปิดอ่านค่ะ แต่ถ้าเห็นเครื่องหมายถูก 2 ถูก แปลว่าเปิดอ่านแล้วค่ะ และถ้าเราลองเอาเมาส์ชี้เครื่องหมายถูกก็จะมีรายงานบอกจำนวนครั้งที่ผู้รับเปิดอ่าน email ของเราอีกด้วย แต่ถ้าหากขึ้นสีเทาทั้ง 2 อัน แสดงว่าอีเมลนั้นทางโปรแกรมยังไม่ได้ติดตามนะคะ กรณีนี้อาจเป็นเพราะว่าส่งอีเมลไปแล้วไม่มีผู้รับ เพราะใส่ที่อยู่อีเมลไม่ถูกต้อง ซึ่งการใช้ Mailtrack Extension นี้สามารถแจ้งเตือนตามเวลาจริง สามารถใช้แดชบอร์ดแยกอีเมลเพื่อติดตามอีเมลได้ง่ายขึ้น และสะดวกมากยิ่งขึ้น และสามารถเลือกใช้ Mailtrack Extension ได้ทั้งบนคอมพิวเตอร์และบนมือถือเลยค่ะ อันนี้สำหรับ Gmail นะคะ ถ้าอยากรู้ว่าคนที่เราส่งเมลไปหาเขาเปิดอ่านอีเมลหรือยังก็ลองไปใช้วิธีนี้ดูค่ะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ